อันนี้เป็นซิงเกิลรวมนะฮะ นอกจากรวมฟุกกับพี่โอแล้วอยากจะรวมใจทุกๆคนเอาไว้นะฮะ ทั้งที่ฉันจริงใจ และเธอก็จริงจัง แต่เรานั้นไม่อาจพูดให้ใครฟังได้เพียงเงียบไว้ มันเป็นเรื่องดีๆที่มีเราเท่านั้นเข้าใจ ทำได้แค่มองตาไม่กล้าให้ใครรับรู้เรื่องเราสองคน อย่าเปิดเผยใจตัวเองเท่าไร ต้องกลั้นใจทำเฉยๆเท่านั้น บ่อยครั้งก็ถามตัวเองแต่แล้วไม่พบคำตอบเหมือนกัน ทำไมต้องเก็บซ่อนใจไว้อย่างนี้ ที่เราทำไม่ดีไง แต่ก็รู้ว่าเราห่วงใยและคิดถึงกันมากแค่ไหนจะต้องซ่อนไว้ทุกวันเราทำสิ่งไหน ที่ผิดจึงต้องปิดไว้ลึกๆแค่นั้น จะมีไหมสักวัน ได้เผยมันไปทุกความรู้สึกดีๆหวังว่าครั้งหน้าพี่โอจะมาลองนะฮะ แบ่งท่อนกันแล้วด้วย หวังสักเสี้ยวนาที จะมีคนเห็นด้วยเรื่องเรา ไม่เคยว่าอะไร ถ้ารู้ว่าเรามีใจให้กันมากมาย อย่าเปิดเผยใจตัวเองเท่าไร ก็กลั้นใจทำเฉยๆเท่านั้น บ่อยครั้งก็ถามตัวเองแต่แล้วไม่พบคำตอบเหมือนกัน ทำไมต้องเก็บซ่อนใจไว้อย่างนี้ ที่เราทำไม่ดีไง แต่ก็รู้ว่าเราห่วงใยและคิดถึงลูกมาด้วย จะต้องซ่อนไว้ทุกวันเราทำสิ่งไหน ที่ผิดจึงต้องปิดไว้ลึกๆแค่นั้น จะมีไหมสักวัน ที่ให้มันไป ทุกความรู้สึกดีๆใจเราตรงกันแท้ๆที่กลับเป็นคนเหนื่อยล้า ที่น่าจะปวดจริงๆโอ้โห ช่วยร้องด้วยครับ ขอบคุณมากครับ เราทำสิ่งไหนที่ผิดถึงต้องผิดไว้ลึกแค่นั้น จะมีไหม สักวันที่เธอไม่ไปที่ความรู้สึก ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวจะหาว่าอยู่แต่โซนหน้าอะไรอย่างเงี้ย เพลงจบยังเนี่ย คือจะบอกว่าซิงเกิลไหนก็เพลงเสียงเบาทุกเพลงเลยนะฮะ เฮ้ยขอทางออกหน่อยได้ไหมฮะ เห็นคนสวยเยอะแล้วหลงทิศเลยตอนไม่รู้ ครับ ขอบคุณมากครับ อ๋อ เอ๊ะ โดนของหรือเปล่าครับพี่สงสัยรายงาน มีคนขอเพลงขึ้นมานะครับ เดี๋ยวคุณจะไลฟ์ซีดีให้แล้วกันนะฮะ ได้ครับได้ครับ เดี๋ยวแต่ก่อนจะร้องเพลงต่อไปขอพูดอีกนิดนึงนะฮะ